แสนแสบบุญเจริญ
โอ้โห มีครู
นี่คือแสนเศร้ากระเด้าบอก ลวดลายเยอะขึ้นมา ท่านแน่ มึงจะเอากูใช่ไหม
วันนี้ดูลิเกสมยศลูกอ่างทอง แถมไทยไฟให้อีกหนึ่งคู่ครับผม ฝ่ายแดงกับฝ่ายดำพระรามแผงสอนเปี้ยงเขาให้นี่แน่
แม่มึง ค้างนานเหลือเกินกูจับสองมึงได้กูหักทิ้งแล้ว
โบ๊ะนี่ จับสอนขว้างทิ้ง นี่แน่
อะไรของมึง
ห้อยกูยุใสห้อยกูยุใส
ช้างช้างไม่ใช่ควาย มึงพร้อมยังมา
เอาเลยครับระหว่าง ฝ่ายแดงกับฝ่ายดำโอ้เข้าคุกวงในต่อยต่อยต่อยโอ้โหหงายท้องหงายไส้ดูไม่ได้จิกหัวขึ้นมานี่มวยโกงนะฮะไม่มีกติกานี่แน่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 โอ้โหมันโหดร้าย ฝ่ายแดงนี่มันร้ายกาจพิษสงรอบตัวนะอันตรายมากนี่เอาคืนแล้วเอาคืนแล้วแทงแทงแทง ตอกกลับเข้าไปหนึ่งที โอ้โหทัดมาลาเลยลูกนี่ ตบซ้ายตบขวาตบซ้ายตบขวาตบซ้ายตบโอ้โหกระโดดหลบได้ไม่โดน จะเป็นยังไงครับคู่นี้ตบซ้ายตบขวาต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยซ้ายต่อยขวาเตะลอดขาอีกไม่โดนนี่มันรู้ทัน ตบซ้ายตบขวาต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยขวาต่อยขวา นี่แน่ เมื่อรู้ทันแล้วก็ต่อยไปที่ท้องของน้อยหนาโอ้โห ไงท้องคาซี่บางงางคาซี่บางงางบ้า วับ วับ
แผนที่ประเทศไทย
โอ้โห
พ่อผมตกผากหน้าลมพัดมองเห็นสภาพหน้าแพ้ มันหน้าสาวไทยมันใหญ่แท้ๆผมมองเห็นแพ้ แผนผัง อุ้มเข้าหลังโลงท่านผู้ชมคงรู้ถ้าใคร แอบดู อย่าดัง
โอ้โห ไหวไม่ไหวครับวันนี้ นี่ โอ้โห วันนี้รับบทหนักมากครับ น้องใหม่ สมรักลูกอ่างทอง ตอนนี้น้อยหนา คงต้องเป็นเมียของเจ้าบุญหนักไปโดยปริยายครับ โอ้โหมาแล้วเจ้าบุญหนัก จะหมดเรี่ยวหมดแรง
เวลาผ่านไปไวถึงเจ็ดเดือน อยู่กินกับนางน้อยหนา โดยที่ท่านผู้ชมนั้นไม่ลุกไปขี้ไปเยี่ยว เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูว่าฉันมีน้ำยาไหม
โอ้ โอ้ แสบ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 มันเจ็บมันแสบแสบมันถึงสวง แสบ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 มันเจ็บมันแสบแสบมันถึงสวงตำไทยตำลาวหายห่วง ตำไทยตำลาวหายห่วงสูตรของไอ้หนัก มันแสบอีหลี
อย่าหวังว่าฉันจะฟักไข่ให้
ใหญ่กว่าโทก็เจอมาแล้ว ดูสิดูไอ้ลูกไม่ได้ตั้งใจทำใหญ่ได้ใหญ่เอ้า มันคืออะไร มันคืออะไร อาจิมน้ำจุ่ม อาจุ่มน้ำจิ้ม อาจิมน้ำจุ่ม อาจุ่มน้ำจิ้มแล้วมาจิ้มน้ำจุ่มอาจุ่มน้ำจิ้มแล้วมาจิ้มน้ำจุ่มจุ่มน้ำจิ้ม
เอ้ยพอแล้วพอแล้ว ป้าพอไปใหญ่แล้วด้วยนะ
เอาลูกชิ้นพี่หนักมาจิ้มน้ำจิ้มไหมคะ
เก็บไว้เธอกินแต่เวลายามเหงาดีกว่า
โอ้ยพี่หนักค่ะ ลูกดิ้น
โอ้
ลูกดิ้นกับพี่
แรงมันเยอะแรงมันเยอะเหมือนพ่อมัน
ใจเย็นลูกใจเย็น โอ้ย
น้อยนะ
ขาพี่หนัก
เธออยู่กินกับฉันมากี่เดือนแล้ว
เจ็ดเดือนค่ะ
แล้วเธอท้องเท่าไหร่
ห้าเดือน
เป็นยังไงเมื่อก่อนนี้เรียกไอ้หนักเดี๋ยวนี้พี่หนักขาขาดเปรี้ยวขาดหวานบอกฉันจะเติมให้
ไม่ต้องเติมหรอกค่ะขนาดไม่เติมยังใหญ่ขนาดนี้เลย
เข้าเถอะว่าน้อยนา ฉันมีเรื่องที่จะสอบถามเธอถ้าถึงได้เรียกเธอวันนี้
เรื่องอะไรคะ
ฉันรู้มาว่าบ้านทุ่งคอกที่ฉันเคยอยู่มีเศรษฐีร้อยล้านเนี่ยเขามาอยู่อย่างนั้นเหรอ
ไอ้หน่วยหรือเปล่าคะ
เอ้าใช่ใช่เขาชื่อว่าคุณอำนวย
อำนวยหัวคาด
เฮ้ย
ใช่ไหมคะ
ใช่เขามีลูกชื่อว่าอำนาจใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วฉันเพิ่งทราบข่าวว่าตอนนี้เขารับสะใภ้ใหม่เข้าบ้านถ้าจำไม่ผิดน่าจะชื่อวาสนา
อีวาสนา พี่หนักรู้จักอีวาสนาใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นใจเย็นค่ะลูกใจเย็นใจเย็นลูกอย่าขึ้นอย่าขึ้น
น้อยหน่าเธอฟังฉันให้ดี วาสนาเป็นน้องสาวของฉันเอง
เป็นน้องสาว
เพราะพี่ของเธอกำนันแนบทำให้ฉันกับน้องสาวพร้อมด้วยเมียของฉันต้องบ้านแตกสลายขาด
จริงเหรอจ๊ะพี่
แต่ตอนนี้ฉันได้ข่าวว่าน้องฉันเป็นสะใภ้อยู่บ้านหลังนั้น
ใช่จ้ะ
ฉันน่ะมีธุระจะให้เธอน่ะเอาจดหมายไปให้เขาหน่อยได้ไหม
ได้สิจ้ะ
เดี๋ยวฉันเอาจดหมายฮะ
ไหนละจ๊ะจดหมาย
อยู่หัวนอน
เอ้า
เดี๋ยวมา
แล้วไม่รู้จักเตรียมมาล่ะ วันวันหนึ่งคิดจะจะกินข้าวหรือยังไงฮะ มันเขี้ยวมันจริงๆเลย แม่ ห้องน้ำอยู่ไหนวะ ไม่ไหวแล้ว ปวดเยี่ยว กูเยี่ยวไปตรงนี้แหละ
ล้างแค้นให้พ่อด้วย
แม่ มึงเล่นเรื่องอะไรอยู่เนี่ย นี่กูแค่ฉี่นะเนี่ย ไม่เอ้ยไม่มีใครดีเลยในโรงนอกจากกูเนี่ย ไม่เต็มบาทกันทั้งนั้น ดีนะกูสมประกอบคุมเรื่องได้
เออน้อยหนานี่จดหมายฉันฉันได้มาแล้ว
ไม่อย่าโมจ่ายใหม่ลื่นเยี่ยว
ถึงก็ฟ้องย่าเลยนะ
อุ๊ย
น้อยนะ
ค่ะ
มึงไปซื้อแกงหวยร้านไหนมาเนี่ย
แป๊วแป๊วขายแก้งหวยค่ะ
บอกให้เลิกขายนะ
ทำไมคะ
ไม่มีน้ำตาเลยมีแต่เกลือนั่นเลย
ว่าตายสงสัยเขาใส่ผิด
นี่
โอ้ยคน
เป็นธุระให้ฉันหน่อย
คนตรงคนตูดล่วงหมดแล้วเนี่ย
ขนตา เอาจดหมายฉบับนี้ไปส่งให้ถึงมือของคนไหนวาสนา
ได้ค่ะ
ถึงวันให้กลับวันถึงคืนให้กลับคืนถ้ามึงทำไม่ได้แล้วกลับมาหัวสิบเอ็ดแพ้ตัวตั้งหากจำไว้
ได้ค่ะพี่
โชคดี
ให้ผ่อนไอโฟนให้โอนค่าเทอมอีหลอกเดิมเดิมไม่เคยจะเติมรักเอ้ยต้องควักต้องจ่ายหน้าดูยิ่งคบยิ่งอยู่ยิ่งอายตัดตอนตัดใจนะเอาจดหมายยัดซองส่งจิม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จดหมายลาจิ๋มไม่ใช่จดหมายใส่จิ๋ม
ค่ะ
หยาบคาย
ค่ะพี่นา
เอาใส่กระเป๋าเสื้อก็พอ
ได้ค่ะ โชคดีนะไอ้คนคุก
ว่าไง
น่าจะนั่งตุกตุก
มีตังค์แล้วดิรางวัลเยอะ
ค่ะ
กูไม่ต้องให้มึงแล้วแหละโชคดี
อีหมีควาย อุ้ยอยากกินเฟรนช์ฟราย
พอมีขายไหมเนาะ โชคดีโชคดี
ไอ้เตี้ย
กูได้ยินนะอีเว้ย
ขอโทษค่ะพี่ ปากไม่มีหูรูดเองค่ะ โถ่ นี่แหละนะคุณพ่อคุณแม่คะเขาบอกว่าวันพระมันไม่ได้มีหนเดียวคอยดูเถอะจดหมายฉบับนี้แหละจะทำให้หนูได้นาได้กลับเข้าไปเป็นใหญ่ในบ้านหลังนั้นถ้าอยากรู้หนูจะทำอะไรต่อแม่ก็ตามมาดูเองนะคะ <laughs> สนุกแน่พวก
อะไรจะเกิดขึ้นครับแผนการของน้อยหน่าวางไว้ในหัวสมอง เอาจดหมายไปส่งตามคำสั่งของเจ้าบุญหนักตัดภาพมาพบ ทางบ้านของ คุณอำนาจ พร้อมกับวาสนาครับ
คุณพระผมว่าต้องซ่อมบ้านแล้วนะครับ ช่วงนี้พายุเข้าบ่อย
อำนาจรักวาสนาบุพเพ นำพารักพี่ รักเธอทุกวินาที อย่าให้รักพี่แปรผัน
โอ้ผัวจ้า ผัวจ้า โปรดฟังว่าจา จากใจ จะรักผัวนี้ ไม่นายเมียจะไม่หายหน้าหัน
ผัวรักเมีย
เมียรักผัว
ผัวรักเมีย
เมียรักผัว
เราจะรักกันชั่ว นิรันดร์
ท่านผู้ชมที่เคารพรักในขณะที่อำนาจกับวาสนากำลังมีความสุข
โอ้ย
คนที่มีความทุกข์เดินทางมาถึงแล้วครับนางน้อยหนา
เมื่อคืนฝันไม่ดีเลยคุณพระ
ฝันว่าไง
ฝันว่าตัวเหี้ยขึ้นบ้านครับ ทำบุญให้พระนิมนต์
สีอะไรสีอะไร
เหี้ยสีแดงครับผม
แล้วไปแล้วไป
เหี้ยท้องด้วยครับผมคุณพระ
ตาย
ก็เสร็จ
ไอ้เผือกมันฝันแม่นน่าดูเลยแต่เสียใจด้วยวันนี้กูใส่ชุดสีเขียว
โอ้ยอีบอดสี
คุณอำนาจ
ฮะ
คุณอำนาจค่ะ
คุณน้อยนา ร้องไห้ทำไมเนี่ย โอ้โห พ่อ
คุณอำนาจ โอ๊ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย
ลูกดิ้นค่ะคุณอำนาจลูกดิ้นค่ะ
ลูกวาสนาก็ดิ้นเหมือนกันน่ะ
ดับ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  ดิ้นเหมือนกายภาพบำบัดอะ
สงสัยติดดังมั้งลูกมึง
น้ำหูเข้ามาหาน้ำตาเข้ามาให้ฉันไล่เธอออกจากบ้านไปแล้ว
โอ้
เธอยังมีหน้ากลับมาที่นี่อีกมาทางไหนไปทางนั้น
โอ้โห
บ้านหลังนี้ไม่ต้อนรับเธอออกไป
คุณอำนาจ
คุณน้อยนาผมถามสักคำเถอะครับคุณ
ใจเย็นนะคะ
คุณกินลูกนิมิตวัดนนหมันมาเหรอครับผม
แต่ละ ที่น้อยหนาแบกสารล่างกลับมาหาคุณในวันนี้
สารรูป
ก่อนออกจากบ้านหลังนี้ไปน้อยหนาไม่รู้ตัวเลยกำลังตั้งท้องอ่อนๆอยู่เด็กในท้องคนนี้เป็นลูกของคุณอำนาจนะคะ
ฮะคุณพระช่วย
เป็นโรคฉันเหรอ
ใช่ค่ะ
เธอออกจากบ้านนี้กี่เดือน
เจ็ดเดือน
ท้องกี่เดือน
ห้าเดือน
ไป เงียบ้าใครก็เคย
นู่นประตูบ้านมาทางไหนไปทางนั้นบ้านหลังนี้ไม่ต้อนรับคนอย่างเธอ
คุณอำนาจ
เจ๊เอา
ใจร้ายที่สุดเลย วาสนา
ดึงดึง ดึง ดึง
วาสนาจ๋า
โอ้
เห็นแก่ความเป็นลูกผู้หญิงด้วยกัน
น้อยหนาลูกดิ้นครับ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
คนอำนาจก็ลูกดิ้นครับ
เดินดังเด้อเดินเดินดังเด้อ ไอ้เป็นผู้ชายเนี่ย
ตายลูกแฝดดิ้นด้วย
อย่าอย่ามาลั่นล็อกได้ไหมเนี่ย
นี่ลูกแฝดดิ้นด้วย
วาสนาจ๋าเห็นกับลูกผู้หญิงตัวน้อยๆคนนี้ด้วยเถอะนะเด็กในท้องคนนี้เป็นลูกของคุณอำนาจจริงๆได้โปรดขอร้องคุณอำนาจให้ฉันกับลูกได้กลับเข้ามาอยู่ที่บ้านด้วยคนเถอะจ้าจ้า
คุณน้อยหนาคะคุณไม่ต้องกังวลนะคะ ฉันก็เป็นต้นเหตุทำให้คุณต้องออกจากบ้านหลังนี้ ฉันจะรับผิดชอบด้วยการขอร้องให้คุณอำนาจรับคุณกลับมาอยู่ในบ้านอีกครั้งนะคะ
ขอบใจมากนะจ้าวาสนา
คุณไม่ต้องกลัวนะคะ คุณอำนาจคะ
มีอะไรวาสนา
คือว่าวาสนาน่ะ สงสารคุณน้อยหนาค่ะมันเป็นตาบาปในใจของวาสนาเพราะวาสนาเป็นต้นเหตุทำให้เขาต้องออกจากบ้านหลังนี้ขอร้องเถอะนะคะเห็นแก่เด็กที่อยู่ในท้องให้เขากลับมาอยู่บ้านเราอีกสักครั้งเถอะค่ะ
ใจได้หนากลับมาอยู่บ้านเรา
ค่ะ
สภาพเหมือนเธอ กระโดดลงรถเมล์อย่างเงี้ยเหรอ
โอ้ยสภาพไปอย่างนี้
ทำไมไม่กดออดและเดินลงดีๆ
ไม่ทันค่ะ
กูบอก
รถวิ่งเร็ว
ขอในสิ่งที่ดีสิ่งที่ดีก็จะตามมาแต่เธอขอในสิ่งที่เลวร้ายสิ่งที่เลวร้ายก็ตามมากล้าขอพี่กล้าให้แต่เธอจะมีภัยฟังคำพี่ไว้ถ้าไม่เชื่อ
คุณอำนาจทำไมพูดอย่างนั้นล่ะคะ
คุณอำนาจ
คุณน้อยนา
งอนตุ๊บปองละโอ้
โอ๊ย
ย
ตอนนี้ฉันขอให้คุณกลับมาอยู่ในบ้านหลังนี้แล้วขอร้องว่าอย่าสร้างความเดือดร้อนให้กับฉันนะคะ
ได้จ้ะไม่ต้องห่วงก่อนที่ฉันจะเดินทางกลับบ้านฉันไปเจอผู้ชายคนหนึ่งเขาฝากจดหมายมาให้เธอด้วยแต่ฉันไม่ได้เปิดอ่านเลยนะจ๊ะ
ได้ค่ะไปพักผ่อนเถอะค่ะ
ขอตัวก่อนนะ ขอให้เธอโชคดีนะจ๊ะ
จ้ะ จะเปิดจดหมายฉบับนี้ ใครกันนี่เขียนส่งมา อยากรู้นึกวาสนา ค้างคาใจ
ถึงวาสนาน้องรักพี่รักและคิดถึงน้องคืนนี้มาหาพี่ที่สวนหลังบ้านจากพี่บุญหนัก
พี่บุญหนักฉันจะไปหาพี่
ด้วยความดีใจของสาวเจ้าวาสนาครับ จะได้เจอพี่ชายครั้งหนึ่งนัดเจอกันที่สวนริมน้ำ มาตรงต เวลาครับด้วยความคิดถึงจึงมาหา สองพี่น้องของผวาเข้ากอดกันด้วยความคิดถึง
วาสนา เป็นยังไงบ้างน้อง พี่ได้ข่าวว่าตอนนี้ได้ดิบได้ดีเป็นสะใภ้อยู่บ้านหลังนี้เหรอน้อง
พี่บุญนำฉันดีใจจังเลยที่ฉันได้เจอพี่
พี่ก็ดีใจที่ได้เจอเจ้าเจ้าเป็นฝั่งเป็นฝาพี่ก็หมดห่วง
พี่ไม่ต้องเป็นห่วงฉันนะพี่นะฉันสบายดีจ้ะ
น้อยนา
เรื่องเยอะจริงๆแล้วนาดไปตีมึงก็ไปเดินออก
โอ้จุ๋งจุ๋งเหมือนจุ๋งวัวจุ๋งควายเลย
นี่เธออาบน้ำอาบท่าก่อนก็ได้
คุณอำนาจคะ
สภาพเธอนี่เนาะ
จะมาอาบน้ำอาบท่าได้ไงรู้หรือเปล่าว่าตอนนี้เมียสุดที่รักของคุณกำลังคบชู้สู่ชายอยู่ภายในกระท่อมหลังนี้ค่ะ
เธอเอาอะไรมาพูด
ปากค่ะ
เอาปากกูรู้แล้วว่าปากพูด
มาวันแรกก็สร้างเรื่องเลยแต่หากไม่เป็นจริงนะวาจา น้อยหนากับพี่เห็นดีกัน
ได้ค่ะ
วาสนาเจ้าจำไว้นะ
ไปไป
มาวันเดียวสร้างเรื่อง
พี่รักและคิดถึงเป็นห่วงเจ้ามากดูแลตัวเองดีๆนะน้อง
เฮ้ยเฮ้ยชายชั่วพี่ทวนตามไป
ครับผม
พี่ซ้อนตามไป
เฮ้ยอย่างนี้
พี่เพิ่มตามไปซ้อนตาม
โอ้โหจับจับ
คุณอำนาจเห็นเต็มสองตาแล้วครับเข้าเล่นงานวาสนาทันที
ไปก่อน
ไม่ทันแล้วครับกระโดดน้ำหายไปแล้วครับ
ยิ่งคิดยิ่งให้หดหูนี่ถ้ามาคบชู้สู่ชาย
คุณอำนาจ
เห็นหน้านางนึกนายว่าเหตุไฉน ใจหนอ อะไรมันใส ให้ใจเมียเสียวจึงมีผัวเดียว ไม่พอ
พี่กำลังเข้าใจฉันผิดนะคะคุณอำนาจ
สารเลว
แค่มองดูก็ รู้แน่ แถวนี้ก็แค่ เขตเรือนใครจะรึกจำทำป่าเถื่อนโปรดฟังคำเตือนติดต่อ อยากบอกเสือนะเขาคือพี่ แต่มีคดี ติดตัว เสือนะคือพี่ แต่นี่คือผัว กลัวเรื่องพันผัวตัดคอ ถ้าหากเมียชั่วเห็นชาติเชิญผัว พี่ฆาตตัดคอ
จัดการมาเลยค่ะคุณอำนาจ
อ๋อคุณอำนาจ
ตบไปที่ใบหน้า
คุณอำนาจ
วาสนากำลังท ท้องอยู่นะครับคุณอำนาจ
สร้างความเสียใจ
วาสนาผิด วาสนาไม่ได้คบชู้
ให้กับวาสนาเป็นอย่างยิ่งนะครับ
วาสนา เธอบอกเธอไม่ได้คบชู้เพราะฉะนั้นพี่ก็อยากจะรู้ว่าชายเมื่อสักครู่นี้มันเป็นใครกัน
คุณอำนาจคะ
ไงดีพี่
ได้โปรด ฟังแล้วก็เชื่อใจวาสนา วาสนารักคุณเพียงคนเดียว ผู้ชายคนเมื่อกี้ก็ไม่ใช่ชายชู้ของวาสนา
แล้วเป็นใครกัน
วาสนาบอกคุณไม่ได้จริงๆว่าเขาเป็นใคร
บัดซบ
ถามวาสนาหน่อยนะคะ
อย่ามาเฉยชัย ถ้าบอกไม่ได้แสดงว่าใช่ชายชู้
ไม่ใช่
ถ้าหากไม่ใช่ชายชู้ กูก็อยากจะรู้ว่าเด็กในท้องมันจะหน้าเหมือนใคร
คุณอำนาจ
จะหน้าเหมือนโกมหน้า
คุณทำอะไร
หรือเด็กในท้องมันจะหน้าเหมือนชายชู้
ผ้าท้องอะไรกับคุณอำนาจ
มันจะหน้าเหมือนชายชู้หรือหน้าเหมือนกูหน้า
จัดการเลยค่ะ
คุณพระอำนวยเข้ามาห้ามไว้ทันเวลาพอดีครับ
แหม มาได้เวลาทุกทีนะอีหมูเด้ง
นะ
เอะอะโวยวายเสียงดังมันอะไรกันลูกเรื่องอะไรกัน
คุณพ่อครับ สะใภ้ที่คุณพ่อเชิดชูบูชานางวาสนาตอนนี้มันมีชู้แล้วครับ
ใครบอกเอง
ได้ยินกับหูได้ดูกับตา ทุกสิ่งทุกอย่างน้อยหนาเป็นคนบอกผมนาจครับ
โอ้ นึกว่าเรื่องนี้มาจากไหน
อ่า
ไปฟังอีจังไรนี่เองเลยลูกอุ๊ย ไม่น่าหูเบานะลูกนะ
อืม
วาสนา
พ่อ
สิ่งที่อำนาจพูดมาเป็นความจริงไหมลูก
คุณพ่อคะ คุณอำนาจกำลังเข้าใจวาสนาผิดวาสนาไม่ได้คบชู้จริงๆนะคะคุณพ่อ แต่ว่าวาสนามีเหตุผลที่ไม่สามารถบอกได้ว่าผู้ชายคนนั้นก็เป็นใครได้โปรดคุณพ่อเมตตาและเชื่อใจวาสนานะคะ
วาสนาเอ้ย พ่อผมสองสีนะลูก พ่อมองคนพ่อรู้ ว่าใครดี ใครเลวพ่อเชื่อ ว่าเองไม่ได้มีชู้ ไม่ว่าเองจะเข้านอกออกในภายในบ้านเวลาไหนพ่อเห็น เองไปตลาดกลับบ้านก็ตรงเวลาไม่เคยนอกลู่นอกทาง เขาหาว่าเองมีชู้ พ่อไม่เชื่อไม่เหมือนคนบางคน ออกจากบ้าน ไปเจ็ดเดือนกลับมามันบอกว่าท้องท้องห้าเดือนใครว่าที่มีชู้
คุณพ่อ
น้อยหนาสะดุ้ง
พูดอะไรระวังปากระวังคำบ้างนะคะ เด็กที่มันอยู่ในท้องอีฉันกับหลานคุณพ่อนะคะคุณพ่อ
อำนาจเห็นไหมลูก
มึงอย่าหน้าเหมือนปู่มึงนะ
เมียเองเถียงพ่อถอดถอดเมียจังไรอย่างนี้อย่าเลี้ยงนะลูกมันอับปีสีกบาลภายในบ้าน เองเชื่อพ่อ
ผมขอแล้วครับคุณพ่ออย่าว่าน้อยหนาเลยครับ
อำนาจ
มันโดนหลงของอีหนา
เองฆ่าวาสนาตาย คนเดือดร้อนคือพ่อ คนติดคุกก็คือเองเสื่อมเสียทั้งวงตระกูล ครั้งนี้พ่อขอ รอให้วาสนาคลอดลูกออกมาว่าไรตรวจดีเอ็นเอ
ดี เอ็น เอ พ่อโอ้ย
ที่ด่าแล้วแม่งไม่เคยติดขัด
ดูสิ แต่มันจะทำร้ายพ่อ
น้อยนาพี่ขอ อย่ายุ่งกับพ่อ
ตอนนี้บ้านเมืองมีคือมีแปรหมงหมอเขาทันสมัยลงบงโรงพยาบาลมีลูกเดี๋ยวรอคลอดลูกออกมาตรวจ ดี เอ็น เอ ถ้าหากกรุ๊ปเลือดของลูกวาสนาไม่ตรงกับเองเองจะทำอะไรพ่อไม่ว่าแต่ครั้งนี้พ่อขออย่าฆ่าเขาเลยลูก
พ่อขอผมให้ แต่ผมก็จะขอคุณพ่อเช่นเดียวกันครับ
ขออะไรว่ามาลูกเอ้ย
ระหว่างที่รอเด็กในท้องคลอดเพื่อทำการตัว ดี เอ็น เอ ผมทนไม่ได้ครับที่หนึ่งวาสนาจะมาลอยหน้าอยู่บนตึกหลังใหญ่ ตึกเดียวกัน ที่ผมอำนาจและน้อยนานั่นอยู่ สถานที่เดียว ที่มาสมควรอยู่ นั่นก็คือกระท่อมท้ายสวนหลังนี้ปากแม้ไม่เรียกไม่ต้องขานไม่หวานอย่ามาเห็นหน้าไป
คุณพระ
ผมขอพระคุณพ่อ
เป็นบุญแล้วน้อง โอ้ยกูเหนื่อย
อำนาจ
เหนื่อยก็คู่นี่แท้ๆจ๋า
คุณพ่อ
โอ้ย
น้อยหนา กราบแทบเท้าคุณพ่อนะคะ
เฮ้ย
เจริญเจริญนะลูก จนตี นี่หัวพ่อมันบอกกราบเท้า
เออ แม่กราบหำพ่อเอ้ยหัวพ่อ
วาสนาเอ้ย
เนี่ยบ้า
รอวันที่ลูกเองคลอดออกมาพิสูจน์ความจริงลูกพ่อเชื่อคนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ ขาดเหลืออะไร ให้ไอ้เผือกขึ้นมาหาพ่อเดี๋ยวพ่อจะให้โชคดีนะลูก
ขอบคุณค่ะคุณ
ขอบคุณคุณคุณพระที่ช่วยเหลือน้องครับผม วาสนาที่หลังอย่าทำนี้อีกเลยน้อง คุณพระจะช่วยน้องได้ตลอดเวลาหรือเปล่า พี่ไม่รู้แต่ตอนนี้น้องลำบากแล้วนะ เอกท้องอยู่นะน้อง
บาดแผล คราวนี้
แม่
ปรบมือเป็นกำลังใจสักครั้งหนึ่งครับ
รู้ดีว่าหนัก
เฮ้ยน้อง
แผล มันใหญ่นักต้องรักษา นาน
จะไปฝากท้องกันไหนดีน้องเอ้ย
เขายิงจนศพล้มสุน เขาสา เสียผล เลือดสาร ก็คงมีนา แพ้ เหมือนป่า
แม่ตรงนี้ขอตังค่าน้องไปฝากท้องด้วยก่อน นะ
แต่ แผล เป็นนั้น สิมันผนึก ฟังรอยอยู่ลึก
ขอบคุณมากครับ
ที่ลึกจนตา
ขอบคุณพี่พรพันธ์นะแม่ทองดีด้วยนะครับ น่ารักมากคุณแม่
รักกันไม่ทันถึงสองปี รอยร้าวก็มี ง่ายๆไม่เคยเสียดายตามใจเถิดหนอ สุขเธอจอมขวัญ สุขสันต์สุขี ได้ดีมีนา น้องอยู่ยังกา ไม่แง หน้าเรา
น่าสงสารน้อง
จะจูแผล เป็นทุกเย็นค่ำกลืนความเจ็บช้ำนั้นให้พอ ไปดีเถิดน้อง อโหสิกรรม
ถ้าใครทำพี่น้องแก้วท้องอย่างนี้นะกูจะฆ่ามันจริงๆ
อยู่อย่างคนแพ้ ที่แพ้ เป็นเพื่อน แพ้ เป็นเสมือนเครื่องเตือนความจำ
ขอบคุณเด้อพี่น้องขอบคุณครับ ขอบคุณ
น้องจนมาสองขอ ลา อีกทางราคาก็ ต่ำ ขอไปตามกรรม ตามวาสนา
วาสนา ต่อไปนี้พี่จะดูแลน้องเอง
พี่เชื่อฉันนะว่าฉันไม่ได้มีชู้จริงๆนะพี่
ถ้าน้องมั่นใจน้องบอกพี่ได้ไหมผู้ชายคนนั้นเป็นใครนะน้อง
ฉันบอกไม่ได้จริงๆจ้ะพี่
เอาล่ะเองไม่บอกก็ไม่เป็นไร แต่ต่อไปนี้เองต้องดูแลเด็กในท้องดีๆนะน้อง
จ้ะพี่
ขาดเหลืออะไรบอกพี่นะอยากได้เงินก็มองพี่เดี๋ยวพี่จะมองคนดูให้ แม่พี่ไม้ก็มา แม่แม่ตะโนดก็มาน้องอิงก็มา แต่ก็ถ้าน้องอิงมาน้องอิงเดินมาหากูนานแล้ว สงสารน้อง เข้มแข็งนะน้อง คิดถึงลูกเยอะๆเออ
สุขเธอจอมขวัญสุขสันต์สุขี ได้ดีมีนา น้องอยู่ยังกาไม่แง หน้า เรา จะจูแพ้ เป็นทุกเย็นค่ำกลืนความเจ็บช้ำนั้นให้พอ ไปดีเถิดน้อง อโหสิกรรม
อยากกินก๋วยเตี๋ยวไหมน้องบอกพี่ได้นะ
อยู่อย่างคนแพ้ ให้แพ้ เป็นเพื่อน แพ้ เป็นเสมือน เครื่องเตือนความจำ น้องจนหมดสองขอ ลา อีกทั้ง ราคาก็ ต่ำขอ ไปตามกรรม ตามวาสนา
สุดแสนน่าสงสารชีวิตของสาวเจ้าวาสนาครับท่านผู้ชมที่เคารพรักกราบขอบพระคุณเสียงปรบมือที่มอบให้ด้วยนะครับ
แม่แม่มาให้กำลังใจอยู่นะน้องนะ
ว่าตายตาย ตายแล้ว ชีวิตหมดแววสิ้นหวัง น้ำตาต้องไหล รินหลัง รักต้องมาพัง ตัดพอ จะรอผัวรัก อยู่อย่างนี้ นานสักกี่ปี ก็ รอ
ไปน้องพี่จะพาไปเดินคนใช้ค่อยๆเดินนะวาสนา ไม่ต้องคิดมากนะน้อง
ท่านผู้ชมที่เคารพรักเวลา ยี่สิบ ปีผ่านไป